ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองทุกท่าน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านตาทิศ ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน เก้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของ นายประสิทธิ์ หอมเนียม ผู้บริหารสถานศึกษา
ฝ่ายงานบริหารวิชาการ หนึ่ง ด้านการบริหารหลักสูตร ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา สอง ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนทุกท่านมีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning รวมไปถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และเทคโนโลยีตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน การบริหารงานบุคคล ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน มีความมุ่งมั่น ศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน มีทักษะการบริหารจัดการที่ดี มีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการ รวมไปถึงการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานบุคคล ผู้บริหารมีการวางระบบการบริหารจัดการด้านบุคลากร จัดบุคลากรได้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน รวมไปถึงผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน มีความเป็นกัลยาณมิตร มีความรัก ความเอาใจใส่ต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงานแผนงานและงบประมาณ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดคุณภาพการศึกษา โดยมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่นำไปสู่การปฏิบัติ มีการจัดสรรงบประมาณ ทรัพยากร สนับสนุนแผนงานและโครงการกิจกรรมที่ชัดเจน และมีการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ จัดทำเป็นสารสนเทศ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาต่อไป โรงเรียนดำเนินการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเรียนฟรี สิบห้า ปี และเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนให้กับนักเรียน โดยแบ่งออกเป็นค่าแบบเรียน ชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน ค่าอาหารกลางวัน รวมไปถึงค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนได้วางแผนกำหนดนโยบายและแนวทางการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหารและจัดทำฐานข้อมูลสถานศึกษาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา รวมไปถึงมีการประเมินผล ปรับปรุง และพัฒนาระบบข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศให้เป็นปัจจุบันและสอดคล้องกับฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา สอง ด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และบรรยากาศห้องเรียน โรงเรียนมีการกำหนดแนวทาง วางแผนการบริหารจัดการ และปรับปรุงพัฒนาอาคาร สถานที่ สภาพแวดล้อม บรรยากาศในห้องเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม
ที่รายงานมานั้นเป็นการดำเนินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านตาทิศเพียงบางส่วนเท่านั้น ขอขอบคุณคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ